นี่ไม่เคยเห็นไม่เคยกินมาก่อนเลยใช่เพราะเราไม่มีสตางค์ซื้อเนี่ยคงแพงมากเลยนะอย่าไปสันใจเลยว่าแพงหรือไม่แพงแบ่งกันกินนะถ้าไม่พอฉันจะไปเอามาให้อีกที่บ้านในยังมีอีกเยอะอดีดีเอามาอีกก็ดีนะอืมอร่อยจริงๆด้นบใช่อร่อจริงอร่อ แตงโมรู้สึกดีใจและมีความสุขที่เห็นเด็กชาวไร่กินขนมที่เธอเอามาให้อย่างอร็ดอร่อยและแตงโมก็ขอตัวกลับฉันกลับบ้านก่อนนะจะเอาอีกไหมจะเอามาให้อีกโอ้ยพอ,อแล้วล่ะเป็นไงแค่นี้ก็ขอบใจมากแล้วที่เธอเอาขนมอร่อยอร่อยมาให้เรากินแล้วเธอชื่ออะไรล่ะฉันชื่อแตงโมฉันชื่อจุกและนี่ก็ชื่อเปียเธอม,มีน้ำใจกับพวกเรา ขอให้เราตอบแทน